สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาสารภาพความโก้ของตัวเองให้ฟังนะครับผมได้โทรศัพท์มือถือมาใหม่ก็เป็น Samsung ครับ แต่ 2-3 วันแรกเนี่ยผมมีปัญหาในการใช้งานก็คือในเรื่องของการพิมพ์ด้วยเสียงครับ เพราะว่าปกติผมจะต้องตัดต่อคลิปวิดีโอมากมายนะครับแล้วจะต้อง พูดคุยจะต้องตอบคอมเมนต์กันวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะร่วมๆ100-200 คอมเมนต์เป็นอย่างต่ำดังนั้นผมก็เลยไม่ถนัดที่จะมาจิ้ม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 แบบนี้นะครับมันไม่สะดวกไงก็เลยใช้วิธีแบบว่าสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับดีไหมครับสนใจสอบถามได้นะอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วกว่านะครับหรือถ้าเป็นคอมเมนต์ที่จะต้องแบบว่าใช้คำที่พิมพ์เยอะๆเนี่ย อันนี้โอ้โหจะมานั่งจิ้มอยู่เนี่ย ปวดตานะฮะปวดหัวปวดตากันพอดีก็เลย มือถือเครื่องเก่าก็คือเครื่องนี้ก็ยังเป็น Samsung อยู่นั่นแหละนะครับผมก็จะถนัดกับแบบนั้นมากกว่าแต่ทีนี้เจ้าเครื่องใหม่มาเนี่ยโอ้โหปวดหัวกว่าเดิมก็ต้องมาค่อยๆจิ้ม แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น สิ่งที่เพื่อนๆบางคนน่าจะทราบกันดีแต่ผมมันโก้เองไงฮะ <laughs> มันไม่ทราบไม่รู้ดังนั้นมันมีอยู่ไหมฮะคนที่ไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับเปลี่ยนภาษาให้มันเป็นภาษาไทยเพราะว่าผมก็เข้าไปปุ๊บผมก็ตกใจนะครับผมเห็น message ที่มันโผล่ขึ้นมาในหน้าตั้งค่าเนี่ยมันบอกว่า ไม่รองรับภาษา ไทยนะตอนนี้ยังไม่รองรับรองรับแต่ภาษาอังกฤษ UK อะไรว่ากันประมาณนั้นผมก็ตกใจโอ้โหมือถือระดับนี้นะครับ <laughs> มันเป็นไปได้เหรอนะฮะวิธีแก้ง่ายๆครับใครที่รู้ใครที่ทราบแล้วก็ผ่านไปแต่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ทราบก็ตามมาดูอย่างละเอียดเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ยกตัวอย่างนะฮะทุกคนสมมุติว่าผมจะพิมพ์ประโยคยาวๆนะครับอันนี้ผมยังไม่ตั้งค่านะปกติแล้วก็จะต้องจิ้มไปที่ไมค์ใช่ไหมปุ๊บ สวัสดีครับทุกคนทดสอบนะครับ สวัสดีครับเห็นไหมฮะมันพิมพ์ภาษาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย ทดสอบ1 2 3 4สวัสดีครับ เนี่ย มันไม่ได้นะครับเห็นไหม ทีนี้พอผมจะเปลี่ยน ผมมาเลื่อนตรงนี้ก็ไม่มีให้เลื่อนฮะ ถ้าตามเบสิกก็คือฟันเฟืองตรงนี้เราจะต้องเข้าไปตั้งค่านะ พอเข้าไปตั้งปุ๊บ มันก็จะโผล่มาเป็น ป้อนภาษาด้วยเสียงใช่ไหมเนี่ยภาษาการป้อนด้วยเสียงคลิกเข้าไป ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับ ไม่มีอะไรเลย ทีนี้ เข้าไปตรงนี้ฮะ ปึ้งก็ไม่ได้ จบกันเลยครับปาดหน้าจอนะครับด้านบนลงมาข้างล่างเราก็จะเห็น รูปฟันเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับมุมขวาบนเนี่ยนะฮะ ฟันเฟืองมุมขวาบนครับ ให้จิ้มนะฮะจิ้มฟันเฟืองตรงนี้ พอจิ้มเข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่การจัดการทั่วไปครับ เข้าไปการจัดการทั่วไปปุ๊บ แล้วก็ เลื่อนลงมาตรงรายการแป้นพิมพ์และแป้นพิมพ์พื้นฐาน นะครับ ตรงนี้เข้าไปปุ๊บ ทุกคนลองเลื่อนเข้ามานะครับ จะเห็นคำว่า Samsung Voice Input ตรงนี้นะครับ ปิดมันไปซะ ปิดนะฮะเนี่ย Samsung Voice Input เนี่ยปิดมันไป ตัวอื่นคุณจะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่นะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับ Samsung Voice Input เนี่ยให้ปิด แค่นี้นะครับ แล้วก็ออกจากหน้าจอ โอเค ผมจะลองตอบคำถามนะครับ สวัสดีครับ ทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับ ใช้ได้แล้วใช่ไหม โอเค ชัดแจ๋วเลยทุกคำเป๊ะ